Don't stop.
ไป ลุย
โคลน
นักศึกษาว่าเอารองเท้าบูทแบบนี้มาเสร็จเลยนะครับหรือว่าต้องไม่ต้องสวมรองเท้าบูทลองดูได้กันนะครับตอนนี้คือตัวจริง
เราถอดเสีย อาจารย์ไปตลอดชีวิต
โอ้
ไม่อามิตร
อ๋อที่มาเอใช่ไหม
ตอนแรกอะไม่ตอนแรกใช่ตอนแรกหนูอะแบบไม่อยากตื่นแล้วแหละเพราะเห็นเพื่อนทำอะไรกับหนูแต่หนูว่าเออไม่กันว่าดีกว่ามันทำไม่ลงเพื่อเกียรติของลูกเสือ
รักอาจารย์มากนะอุ้ยนกจะเช้ามาจะเห็นนกเต็มหมดเลยอ่ะ
รักมาก
ค่อนข้างเฮ้ยนี่นกเขาเลี้ยงนี่
ใช่ไหมอาจารย์
เลี้ยงนกไหม
นกนางแอ่นพัทลุง
นี่มันเหมือนมันมาก
ฮัลโหล
โหมี
อาจารย์ต้องตัดให้เสร็จภายในวันศุกร์นี้
วันนั้นเอเลี่ยนหายอ่ะวันนี้
เป็นอาจารย์ชอบมากเลยเรามีฝ่ายต้อนรับได้เห็นไหม
นี่ทีหลังอาจารย์ก็มากางเก้าอี้นั่งตรงนี้
นกต้อนรับ
แล้วก็
โหเยี่ยมยอดมากอาจารย์นี้นะครับเขาไปดูแล้วโอ้สวยมากเลยอ่ะโอ้นี่ต้นลูกอะไรอ่ะลูก ผล สแหมสิเนาะลูกสแหมเต็มหมดเลยมาดูสิ่งมหัศจรรย์ของโลก สิ่งมหัศจรรย์ของโลกมาดูแหม
นี่ค่ะลิงสแมัจ้า
ที่ น่าจะเป็นลูกแสมนี่แหละ
ลูกสแมั
คงไม่ใช่ลูก
ลูกยุ่ม
ไม่ใช่ลิงที่เขาเอาเม็ดมา
บลู
ทิ้งแถวนี้นะโอ้โหนี่คือมันเป็นที่จะ แพร่พันธุ์ต่อไปอ่ะนะ ที่เจอที่กรุงชิงอ่ะ ที่เขาบอกว่าแปลง120คูณ120เนี่ย เขาที่เขาทำเนี่ยคือ
นี่คือลักษณะ
ส่วนหนึ่งเขาก็ทำแบบที่อาจารย์บอก
พื้นที่ป่า
จากพื้นที่ป่านะครับ โอเคอ่ะเราเดินต่อ
ตาแตกเหรอ
นี่เป้ตอนนี้มีตำนานนะตำนานรู้ไหมตำนานจากไหนเป็นทหารเยอรมันสมัยสงครามโลกเนี่ยเป้ตัวเนี้ย มาเยอรมัน มือสองไง ไม่ป่าแถวนี้เราไม่หล่นอยู่แล้วนี่จุดที่เราจะมุดรูแล้วเฮ้ยจะมาถอดรองเท้าตรงนี้เลยเหรอ พีชีพกันตรงนี้เลยเหรอ แล้วนะมุดรูป่าอุโมงค์ป่าชายเลนตรงนี้ นักศึกษาก็ถอดรองเท้าแล้ว
ไม่กูทิ้งเลย
นะครับถอดรองเท้าแล้ว
มากระถูกเท้าแล้ว
จริงๆเอาจริงเหรออาจารย์ไม่ถอดได้อาจารย์เดินไปแบบนี้ก่อนนะ
ดีและแตงนิว
รุสตีกับนิวเขามาแล้วนะให้เขาดำไป
ชำนาญทาง
โอ้ชำนาญทางเอาไป โอ้ย
มันหนุ่มนะมึงนะมันหนุ่ม
ปรากฏการณ์มหัศจรรย์เธอเห็นอะไรบ้างล่ะ
ตรงกลาง
โอ้
มาต้องกองกลางเต็มเลย
ใช่พอเดินปุ๊บออกมาแป๊บเดียวทำไมเราเห็นกองกลางแล้วอ่ะ แต่ว่ากองกลางนี้สังเกตดีๆว่าเขากองกลางปลูกไหมเนี่ยแสดงว่า <coughs> แต่ว่าเป็นกองกลางที่มีการปลูกนะ เดี๋ยวต้องพาภูมิศาสตร์มาอีกรอบหนึ่งมาเห็นป่ากงกลางสวยมากเลย <laughs> ความเป็นระเบียบเป็นแถวแสดงว่าเป็นป่าโกงกางที่เกิดจากการปลูกนะ โดยฝีมือมนุษย์ไม่ได้ เล็กเต็มไปหมดเลย มาสายล่วงหน้าไปแล้วนะครับ <laughs> ไม่ตอนนี้มาถึงนี้แล้วนะไม่มีหมดสิทธิ์แล้วที่จะเลี้ยวกลับไม่ได้เลยนะ ไม่ได้เลยนะ <laughs> เจออุปสรรคอะไรอ่ะ
ถ่ายคลิปเลยหนูจะเอาไปให้แม่ดูว่าหนูมาทำอะไรที่สงขลาแล้ว
<laughs> เราเจอต้นน่าจะเป็นโกงกางใบใหญ่เนาะ นี่
ไป
โกงกางใบใหญ่นะครับ เดี๋ยว
เราไปไหนดีอ่ะ เราตามไกด์
ปรากฏว่านะครับ ตอนนี้น้ำก็ไหลมาน้ำขึ้นจริงๆด้วยนะ
ค่ะ อาจารย์
ไม่ถือว่าไกลมากพี่ เรารีบไปกลับไปเพราะเดี๋ยวน้ำจะขึ้นสูง วันก่อนที่เธอมาเขาทำกิจกรรมอะไรบ้างอ่ะ อ๋อมาเก็บขยะว่าทำไมขยะมีน้อยลงนะ แต่เธอจะเล่นใช่ไหม เป้มาเป้มา ซันซันซันเอาเป้มาก่อนเป้มาก่อน
อาจารย์
เลอะแล้วเลอะแล้ว เขาจะเล่นกันโอเคได้เดี๋ยวจะรอตรงนี้นะ หนึ่งสอง หนึ่งสองหนึ่งสอง พวกเธอเล่นสิถ้าเกิดว่าเธอพร้อมที่จะเล่นก็เล่นได้เลย
พร้อมไหมนะ
นี่นะคะคือแก่ง นี่คือฝูงควายป่านะคะที่กำลังแช่โคลนกันอยู่นะคะ
ควายน้ำควายน้ำ ได้ นี่ตอนนี้เจ้าแม่นะเจ้าแม่นะครับเจ้าแม่ อะไร
ไปแล้ว
อันนี้ปู คู่สามีภรรยากันไหม
มาเสือกเรื่องชาวบ้านอยู่ หน่อยอ่ะนี่
โอเคอ่ะ
นี่อาจารย์เวียนมาฝั่งนี้ใช่ไหม
บรรลุแล้วนะ บรรลุไหมวุ้นเส้น บรรลุไหม นี่คือชาวเดียวหน่วยกล้าตาย อันนี้เราเดินทาง สำเร็จเรียบร้อย เดินทางกลับ นะครับ โอเค bye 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 อาปัตตานีนะครับ เจอกันใหม่เจอกันใหม่ เป็นไงบ้างครับท่านผู้กล้าทั้งหลาย <laughs>
เสียดายมันน้ำขึ้นอาจารย์
น้ำขึ้นนะเดี๋ยวเราดูได้ไม่นานเพราะเดี๋ยวพ่อกลัวว่าน้ำมันจะขึ้นสูง นั่นไงอาจารย์บอกว่าคือมาตอนเย็นไง ครับแต่ละคนนะโอ้มาสำรวจหน่อยมาสำรวจหน่อยเนาะแต่ละคนอ่ะซันเป็นไง
นั่นเลย
สภาพ
เหนื่อย
เหมือนกับทหารออกศึกมานะออกจากสนามรบมานะ รุสดี้
สภาพเหมือนไปช่วยอะไรสักอย่างแต่ตอนนี้ไม่ไปเล่น
วานาโอ้วานาวันนี้เต็มที่เลยนะคนนี้เป็นอาจารย์เป็นคนที่คาดไม่ถึงว่าจะมานะ วุ้นเส้นกับเหมือนกัน วุ้นเส้นกันคาดไม่ถึงจะมา
มาค่ะอาจารย์
แต่ว่า บริษัทที่เขา แจกวันตั้งแต่แรกได้ แต่ยัสมินอาจารย์คิดว่าเขาต้องมาอยู่แล้วแหละเขาอยู่ดูแล้วดูแน่
สวัสดีครับโอ้ยสภาเบื้องแรกมา
โอ้โห ตอนนี้สุดยอดสุดยอดมากสุดยอดมากเหมือนทหาร ว่าเจอกันใหม่ทริปหน้านะครับเดี๋ยวอาจจะมีของเอกภูมิศาสตร์อีกรอบหนึ่งนะครับ โอเคเอาเมื่อกี้ทำไมรุซี่ไม่เห็นตรงนี้ หรือมาดูตอนหลังแล้ว อ๋อเอาตอนแรกเยอะอาจารย์มองไม่เห็นเลยไม่เห็น อาจารย์ก็ได้ออกกำลังกายพร้อมกับพวกเธอไปด้วยนะ ไม่เป็นไรอาจารย์มีโอเคโอเค ขอบคุณมาก ระวังระวังยายโคติดรถอาจารย์นะ
หนูโทรศัพท์ นี่ฉันถือ
นักศึกษาเล่นน้ำด้วยก็นั่น ก็เลยไม่สะดวกที่จะมานั่งทำกิจกรรมแล้วครับพอล้างตัวเสร็จก็ต้องปล่อยพวกเรากลับบ้านไปเลย เดี๋ยวก็